ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด ARTY Professional Makeup Contest สองพันยี่สิบสอง ภาคกลาง ได้แก่ และผู้ชนะเลิศจากการประกวด ARTY Professional Makeup Contest สองพันสิบเก้า ระดับภาคกลางนี่คุณวัชระสุบุญลักษณ์ครับ ประกวด ARTY Professional Makeup Contest ปี สองพันสิบเก้า ภาคใต้ครับ คุณก่อพงษ์ชูแสงครับ Creative Makeup Director จากเครื่องสำอาง ARTY Professional นี้แหละครับผม ขอต้อนรับนะครับคุณตรีมินธีระธนาอุดมวัฒน์ โอเค
เป็นแฟชั่นที่ ออกมาแล้วต้องสวยด้วยนะครับไม่ใช่แฟชั่นที่คนเข้าไม่ถึง อันนี้ขอนิยามที่แคบลงเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอันนี้แฟชั่นแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าใช่ไหมแฟชั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องเป็นแฟชั่นที่ออกมาแล้วสวยด้วยนะครับเรามีเวลาเริ่มและเวลาหยุดนะครับใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ หยุดปุ๊บเนี่ยเอ่อน้องๆที่เป็นนางแบบต้องเดินออกมาข้างหน้าทันทีนะครับ
Baby, tú me vuelves loca. ¿Qué será de mí sin besar tu boca? Crazy, si tú me provocas, ¿qué será de mí si ya no me toca?
อย่าลืมโจทย์ อย่าลืมโจทย์ บางคนห่วงสวยจนจนลืมไปว่าโจทย์คืออะไร
Baby, tú me vuelves loca. ¿Qué será de mí sin besar tu boca? Crazy, si tú me provocas, ¿qué será de mí si ya no me toca?
กี่เดือนแล้วคะ
เลยว่าพยายามไม่ดึงให้มันเบลอมากให้มันเป็นขอบให้เป็นแฟชั่นเพื่อให้ดูแบบว่าลุคดูทันสมัยแล้วก็เรียบแล้วก็โก้ในขณะ
นี่หมดเลยนะคะ มาตรงนี้หมดเลยแล้วก็ปากอวบอิ่มใช้ลิปกลอสของทางอาร์ตี้ด้วยนะคะคิ้วเราไม่เน้นมากถ้าสังเกตจาก makeup รายละเอียดเนี่ยที่คิ้วจะมีสีทองอยู่ด้วยนะคะซึ่งก็เป็น
ต้นเวลา
เรียกเงินเรียกทองของคนค่ะใช่ค่ะ
เขาโดดเด่นแล้วก็ดูมีความสวยความคมในในจุดจุดนี้ครับขอบคุณครับ
ไปเดินไปดินเนอร์ไปนู่นนี่นั่นได้เลยดูจากหน้านะคะวันนี้เป็นวันเกิดของนางแบบด้วยบอกเขาว่า
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้ว มีน้องๆนะครับเพื่อนๆหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวที่เป็น makeup artist นะครับรวมไปถึงบุคคลทั่วไปนะฮะที่เข้ามาร่วมประกวดในครั้งนี้ ให้เวลากับแต่งหน้านางแบบหรือบางคนนี่นะครับก็เอาตัวเองนี่แหละเป็นนางแบบนะครับตลอดระยะเวลาสองชั่วโมงในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วกำหนดโจทย์ก็คือโจทย์อะไรครับเขียวเหนียวซับถูกไหมฮะคณะกรรมการของเราก่อนแล้วกันนะครับท่านแรกครับผมคุณเอกมลอัฐกมลครับบรรณาธิการแฟชั่นและสไตลิสต์ชื่อดังของเมืองไทย ท่านต่อมานะครับคุณคชาชาติศรีสุริยวงศ์นะครับ ซี อี โอ บริษัทไอยรากรุ๊ปครับบริษัทเอนเตอร์เทนครบวงจรนะฮะคุณวัชระสุบุญละครับ นี่คือแชมป์ภาคกลางเมื่อปีแรกนะฮะภาคใต้ก็มาเป็นกรรมการด้วยเช่นเดียวกันครับคุณก่อพงษ์ชูแสงครับ และกรรมการของเราอีกหนึ่งท่านนะครับผมนะนางแบบและผู้บริหารสถาบันสอนบุคลิกภาพและเดินแบบ We Are Model คุณรัศมีทองสิริไพศรีครับ กรรมการท่านสุดท้ายของเราครับ Creative Makeup Director เครื่องสำอาง ARTY Professional ครับคุณตรีมินธีรธนาอุดมวัฒน์ครับผม นี่คือกรรมการทั้งหกท่าน ประกวดคลิปแต่งหน้ายอดเยี่ยมต่อ ประกาศจากรางวัล ชมเชยก่อนนะครับ น้องนุสบาอ่อนบำรุงนะครับ ผู้เข้าประกวดของเราในหมายเลขเจ็ดนะจ๊ะ รางวัลชมเชยอีกหนึ่งหมายเลขได้แก่ ยี่สิบสองครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ยี่สิบครับ การประกวด ARTY Professional Makeup Contest สองพันยี่สิบสอง ภาคกลางได้แก่ แปดครับ น้องน้องอดิเทพอัสดรชัยกุลครับ นี่คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะที่รับรางวัลอยู่ หมายเลขสิบเก้า หมายเลขแปดครับแชมป์ของเราในภาคกลางน้องภาณุเดช จิ๋วแหยม